โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างตัวรองใน ไอ ดี นะครับ ตัวรองใน ไอ ดี ก็คือตรงนี้ อ่า เป็นที่น่าเลือกตัวละคร แล้วก็ ไอ ดี อันเนี้ยควรมีไหม อ่า ถ้าเรา add slot ไปอีก ห้าร้อย ใช่ไหม มันจะได้ทั้งหมด เจ็ด ช่องมั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องละ ห้าร้อย ก็เพิ่มอีก พันห้าร้อย นะครับ ดียังไง สร้างตัวละครรองอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัวอย่างของไอเซิร์ฟ เซิร์ฟเกาหลีมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวหลักกันก่อนนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เซิร์ฟเกาหลีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองทั้งหมดนะ ตัวรองทั้งหมดเลยนะครับ ดียังไงก็คืออ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้ M อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คืออันเนี้ยตัวละครรองใน ไอ ดี นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเหมือนกับตัวหลักเลยนะครับ แต่เราแค่มาเล่น quest รายวันก็พอนะ ก็คือก่อนอื่นเราต้องหากิลอยู่นะครับ เราต้องมีกิลเราก็ต้องมาทำอย่างเงี้ย อ่า แลกแต้มกิลบริจาคกิล อันนี้ใช้เวลาเคลียร์ ไอ ดี ต่อวันก็น่าแค่จะชั่วโมงหนึ่งนะครับ เคลียร์ ไอ ดี ทั้งตัวหลักตัวรองเนี่ยชั่วโมงหนึ่งที่เหลือก็ปล่อยฟาร์มยาวๆเนี่ย แล้วก็แลกแต้มนะครับ พอมีแต้มนี้เราก็มาแลกให้เป็นแต้มตัวนี้ สองพันห้าร้อย แต้มนะ แล้วก็เคลียร์ ไอ ดี ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ เนี่ยทำ quest เคลียร์ ไอ ดี พอเราเคลียร์ ไอ ดี เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยทุกทุกตัวละครที่เรามีนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะมาบอกว่ามันจะดียังไงนะครับ ในการเคลียร์ ไอ ดี ก็คือในการมี ไอ ดี รอง มีตัวรองใน ไอ ดี หลักแล้วกัน อ่ะ เรียกตัวรองใน ไอ ดี หลักก็คือแต้มตรงนี้นะครับ แต้ม arena แต้ม arena เนี่ย มันจะไม่ซ้ำกันนะ ก็คือตัวละครใดตัวละคร แต่ละตัวละครเนี่ยมันจะแยกกันนะครับ อย่างแต้มตัวรองผมเนี่ยมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ถูกไหม สิ่งที่แต้ม arena มีประโยชน์ในแต้ม แต้ม arena ทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะ ก็คือเราจะเอาไปซื้ออันนี้ เราจะมีชุด พี วี พี เนี่ย ชุด พี วี พี ใส่ทุกซีซั่นเลยนะครับ เห็นไหม อันเนี้ยมี สองหมื่น ก็ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ก็ตกละ ถ้าตอนนี้มันประมาณ สามสิบ กว่า เอ็ม นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเปิดเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าชิ้นเนี้ยเราจะมีใส่ทุกซีซั่นเลยนะครับ เพราะว่าแต้มตรงเนี้ยมันแยกแยกกันแต่แต่ละตัวละครนะครับ แล้วก็แต้มตรงนี้ เราจะต้องซื้อส่งให้ตัวหลักได้นะครับ เราซื้อส่งให้ตัวหลักได้ด้วยนะครับ แต้มนี้เราก็ซื้อไปนะครับ นี่เราจะซื้อส่งให้ตัวหลักเลยนะครับคลัง นี่นะครับ เนี่ยเราก็ส่งของให้ตัวหลักได้เลยนะครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ส่งให้ตัวหลัก ส่งไปเลยนะครับ ทุกอัน ส่งให้ตัวหลัก อ่า ไม่ว่าจะเป็นเงิน เงินที่เป็นสีทองก็ส่งให้ตัวหลักได้นะครับ เนี่ยเงินสีทองตรงเนี้ย เราก็มาเล่น ถ้าเราเลเวลแปดสิบ เราก็จะได้ สองแสนห้า ใช่ไหม สองแสนห้า แล้วก็ส่งให้ตัวหลักนะครับ พี วี พี แล้วก็เล่นทุกวันปล่อยไปนะครับ ปล่อย auto ได้เลยนะครับ เนี่ยปล่อย auto ไปตีให้ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อย auto ให้มันไปตีให้เองเลย นี่เสร็จแล้วนะครับ ปล่อย auto จนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ทำตัวอย่างให้ดูเนาะ ทีนี้เราก็ไปเอาของจาก สมมติว่า สมมติว่าเราเคลียร์ตัวเด็กครบหมดแล้วนะ แล้วก็ไปทำ quest รายวันเนี่ยแหละ เคลียร์หมดแล้วปุ๊บ เราก็ไปที่ตัวหลักนะครับ ไปเอาของแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ นี่ แล้วก็ไปเอาของ นี่ ตัวหลักผมยังมีปลาอยู่เลยนะครับ ไปเอาของมาให้ตัวละครหลักแค่นี้เองนะครับ หมดแล้วนะนี่นะครับ แล้วก็ประมาณนี้เห็นไหมง่ายไหมนะครับนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น routine ประจำวันที่ของ Ghost Soul M นะครับ เป็น routine ประจำวันเลยนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เซต เซตที่ เซตที่ควรมีนะครับ ที่เป็นตัวละครหลักก็จะเป็นเซตฟาร์ม แนะนำให้เราทำเซตฟาร์มก่อนนะ เซต damage เอาไว้ที่หลังนะครับ อันนี้เซตฟาร์มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเซต damage ก็คือเซตนี้ ไอ้ตรงเนี้ยจะคือเซต damage นะครับ เซต damage ก็คือเซต damage เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่เอ่อ crit rate นะครับ เนี่ยชุดก็จะเป็น crit rate สร้อยก็จะเป็น crit rate นะครับ เอ่อเลย crit rate ทั้งหมดเลยนะครับ crit rate เพราะว่าตัวผมเนี่ยแม่นยำมันล้นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น crit rate แล้วก็เป็น crit rate นะครับ ทุกอันทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็มีธนู crit rate อยู่แต่มันบวกแค่เจ็ดนะครับเอ่อ base damage มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยธนูร้อยสิบเนี่ยก็จะใช้เป็น ตอนแรกจะขึ้นบวกสิบ บวกไม่ติดนะ ก็ใช้บวกเก้าไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นตรงเนี้ย ถ้าให้ดีก็เป็น crit rate ก็ได้นะ แต่ อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนออฟลอง ออฟลองก็จะเป็น พี เอ ที เค นะครับ เน้นเป็น พี เอ ที เค เลยนะ สำหรับเวล เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย พี เอ ที เค จะแรงกว่า Dex สิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้เอาเท่าที่เราหาได้นะครับ เนี่ย เอา เอาเท่าที่เราหาได้เนี่ย ถ้า พี เอ ที เค ไม่ได้ก็ใช้ Dex สิบ ไปก่อน เพราะว่า Dex สิบ เนี่ยจะเป็น Dex ที่ตัน ตัน ตันสำหรับของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ยัด gem เป็น Dex สิบหก ไปเลยนะ ก็ยัด ยัดให้หนักๆไปเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น พี เอ ที เค ตรงนี้ก็ยัด gem ไม่ได้นะครับ อืม เห็นไหม Dex ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ พี เอ ที เค Dex แล้วก็ยัด gem สิบสี่ ก็คือ damage มันจะล้นเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น status นะ นี่ con ก็ไม่ได้อัพเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นของ training นะครับ training เนี่ย training ก็คือตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้น สิบหก เนี่ย คือจะเน้นไปในทางเดียวกันเลยก็คือ Dex ล้วนนะครับ ลง Dex ทั้งหมดนะครับ Dex หมดเลยนะครับ ทุกอาชีพ ทุกอาชีพทุกสายเลยนะครับ จะไปที่ Dex ล้วนทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเกม เกม พี วี พี อะเนาะ ก็คือ one hit อะครับ ก็คือใคร one hit ใครก่อนได้ก็ชนะเลยนะ เกมนี้นะครับ เนี่ย ก็จะยัดเป็น Dex ล้วนทั้งหมดเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อืม นะ โอเค ก็ไกด์ก็น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องการ์ดบอสเนี่ยนะครับ ก็ถามว่ามีก็ดีไหม ก็ดีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ไม่เคยเปิดได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีอยู่แค่สามตัวเองนะครับ การ์ดบอสค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าเปิดเซิร์ฟไทยเนี่ย ถ้าเราหา ไอ ดี ที่มีการ์ดบอสสองตัวได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนก็ได้เนี่ย ก็ยินดีด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีมากนะ การ์ดบอสนะครับ หรือถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์เติมเปิดการ์ดบอสให้ได้ห้าดาวเนี่ย อันนี้ก็โหดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็คือการ์ดบอสห้าดาวเนี่ย เห็นไหม stack โหดมากนะครับ เวอร์มาก อืม ประมาณนี้เนาะนะครับ เนี่ยแหละ อันนี้คือสแตเอ่อบอสห้าดาวนะ อันนี้ที่เซิร์ฟเกาหลีเขาก็มีกันเยอะเลยนะครับ การบอสห้าดาวนะ ใครไหวก็ไปก่อนเลยนะครับ ผมไม่ไหวแล้วนะ ประมาณนี้ ส่วนอ่ะเดี๋ยวจะมาไกด์เรื่องอันนี้นิดนึงนะครับ ไอ้การ์ดบอสเนี่ยสิ่งถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยให้เราเน้นไปที่แพะกับเสือนะครับ ในอนาคตเนาะแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยของเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยมันจะมีแค่หมากับไก่เนาะถ้าหมาหมาไก่หมูนะครับ ถ้าเป็นบอสถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยก็ให้เน้นไปที่บอสหมานะครับ บอสหมากับบอสหมูเนาะสองอัน แต่ถ้าใครเล่นสายเวทก็เน้นไปที่ไก่ไก่กับหมูก็ได้นะครับ บอสไก่กับบอสหมูสองอย่าง มีสองตัวก็ยิ่งดีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการทำของเนี่ย สายกายภาพอะจะของแพงกว่าสายเวทนะครับ สายเวทจะราคาถูกมาก ดูอย่างที่ gem นะครับ gem ถ้าไม่ใช่ดูตัวอย่าง gem นะอ่าเดี๋ยวไปดู gem dex สิบสองเนี่ย dex สิบสองตอนนี้จะอยู่ที่ราคา สาม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวลองไปดู dex สิบสองของสาย int นะครับ สาย int จะอยู่แค่ หนึ่ง เอ็ม เองนะครับ แล้วก็ strength strength ก็ไม่มีขายนะ ไปดูที่อันนี้ก็ได้ strength strength สิบสี่ สาม เอ็ม ส strength สิบก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ gem ที่จะแพงที่สุดเลยก็จะเป็น gem dex นะ เนี่ย gem dex จะแพงนะครับ สาม เอ็ม ถ้าใครที่อยากเล่นง่าย เล่นง่ายเล่นสนุกทำของแบบเก่งเทียบเท่ากับเติมเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเล่นสายเวทก็ได้นะ เล่นสายอิทนะครับ พวกนักเวท นักพจน์ สายพัดสายไม้เท้านะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของเซิร์ฟแนวทางที่จะเป็นหัวแถวนะครับของเซิร์ฟเซิร์ฟไทยเนาะก็เอาตามที่ไหวนะครับ ไหวเท่าไหนก็ก็เล่นเท่าที่ไหวนะครับ ไม่อยากให้ไปเร่งมากนะ ก็สายฟรีอยู่ได้นะครับ สายฟรีอยู่ได้สายเติมก็อยู่ได้นะ เล่นกันสนุกสนุกนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูแต้มเนาะเนี่ยแต้มมันแยกกันนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งมันมี สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม ไอ ดี นี้ก็มี สองหมื่นสามพัน มันแยกกันนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์แนวทางการเล่น Ghost Soul M นะครับ ก็เราจะเล่นอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ไปละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ